สิ่งที่ ไม่สามารถใช้อำนาจสภา ยกเลิกได้ก็คือ เขตวิสุงคามสีมา จะยกเลิกได้ก็ด้วย ตามมติ คณะสงฆ์ ที่เห็นสมควรว่าประกาศยกเลิก จึงได้ชื่อว่าตรงนี้เป็นการยกเลิกไปฉะนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนี่ ทรงให้สิทธิพิเศษแก่คณะสงฆ์ คำคณะสงฆ์ก็แปลว่าพระตั้งแต่สี่ห้ารูปขึ้นไป ซึ่งอย่างน้อยก็ต้องสี่สิบสามสิบรูปสี่สิบห้าสิบรูปมาประชุมกัน แล้วก็ประกาศยกเลิก นั้นการประกาศยกเลิกก็ตามพระธรรมวินัย ที่เราเรียกกันว่า สวดถอนพัด ตามที่ญาติโยมทั้งหลายเข้าใจ ท่านก็ เราควรภาคภาคภูมิใจ ในการที่เราได้มาร่วม ในพิธีสำคัญในวันนี้ อาตมาในนามของคณะสงฆ์ ก็ขอ เจริญพรขอบใจทุกท่าน ที่ได้มาร่วมกันทำหน้าที่สำคัญ และวันนี้ ผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่สำคัญก็คือท่านนายอำเภอ เพราะเนื่องจากว่า ในประกาศสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติระบุไว้ว่า ให้นายอำเภอเจ้าของท้องที่เป็นผู้ปักหมายเขตวิสุงคามสีมา นั่นถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ อาตมาจึงขอเจริญพรขอบใจทุกท่านที่ได้มาร่วม ในการประกอบพิธี